สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ตอนนี้คาร่ากับหมามาต้อยจะทำไข่เจียวใช่ไหมคะลูก
ใช่
มื้อเย็นของคาร่าวันนี้คาร่าจะกินข้าวไข่เจียว อร่อยแน่ๆฝีมือใครคะ ฝีมือคาร่าเองค่ะ ไปทำกันเลยเนาะ ก่อนอื่นก็คือนะคะอ่าเราเปิดไฟก่อนค่ะลูก ไฟอยู่ตรงนี้
เอ็มเสียแล้วนี่เนาะ
ใช่ค่ะ นี่นี่ใช่ค่ะ หมุนมาทางนี้นะคะ หมุนโอเคนะคะ หมุนไฟเรียบร้อยแล้วลุกขึ้นยืนค่ะลูก คาร่าจะโชว์การทำข้าวไข่เจียวเนาะ
ใช่ทำเองใช่
มือ
ใช่ใช่ทำเอง
ไม่ มันใส่นิดเดียวลูกใส่เยอะไม่ได้อ้วน นะคะ เดี๋ยวนะคะ
เอ็มเล็บไปแล้ว
little bit ค่ะลูก little bit คือนิดหน่อยนะคะ พอพอพอโอ้พอแล้ว ไม่ little bit แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอให้มันร้อนก่อนเนาะ นะคะ เดี๋ยวรอให้มันร้อนก่อน little bit เท่านั้นแล้วลูกนั่งย่อๆลงสิลูกจะยืนเหรอ ยืนดีกว่าใช่ป่ะ ยืนหรือว่านั่งดีกว่า
นั่ง
นะมันใกล้ไปหรือเปล่าต้องถอยไหมถอยเก้าอี้ไหม
ไม่
ไม่ถอยนะ ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
อุ้ยเพราะที่สุดเลยไม่ค่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคาร่าจะทำข้าวไข่เจียวนะ ข้าวเราหุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ทำอย่างนั้นสิคะลูกไม่ทำอย่างนั้นนะคะ ข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไข่เจียวกันนั่นเองนะคะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบเยอะแยะเนาะนะคะ อุปกรณ์นะคะทำอย่างเงี้ยน้ำมันเยอะไปหน่อยเนี่ยฝีมือคาร่านี่น้ำมันเยอะไปหน่อยเนาะ น้ำมันเยิ้มเลยค่ะนะคะ นะคะ เดี๋ยวให้อ่าคาร่าเป็นคนทำใช่ป่ะปลั๊กฟงปลั๊กไฟอะไรเยอะไปหมดเลยเนี่ยเห็นปะ รอมันร้อนก่อนเดี๋ยวมาม่าจะบอกเองโอเคไหมคะ โอ้ยโอ้ย อ้าวนั่งลง อย่า เดี๋ยวมาดูฝีมือคาร่ากันนะว่าจะอร่อยขนาดไหนกัน อร่อยแน่ๆเลยใช่ป่ะเพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะนอกจากซอสนะคะใช่ป่ะ ไม่นั่งแบบนี้สิเอาเข่าลง นั่งดีๆนั่งดีๆเออนั่นแหละเออเดี๋ยวมันร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะจัดการแต่น้ำมันมันเยอะไปหน่อย
ด้วย
เออแบบนี้แหละนะคะ เนี่ยเออแบบนี้แหละนะคะ น้ำมันมันเยิ้มไปเยอะไปมาบ้างนะ เดี๋ยวนะคะมาม่าจะตักข้าวให้คาร่าก่อนนะคะ
อะไร เสร็จแล้ว
เดี๋ยวมันยังไม่ร้อนค่ะลูก
เนี่ย
เพราะลูกใส่น้ำมันเยอะไปไง รอน้ำมันออกดีไหมล่ะ
ใช่
ใส่น้ำมันเยอะมันไม่ดีนะมาว่าเอาน้ำมันออกดีกว่าเนาะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าจะเอาน้ำมันออกก่อนค่ะลูก
Oh.
นี่เตรียมข้าวสำหรับคาร่านะคะข้าวนี้นะคะร้อนๆนะคะข้าวสวยร้อนๆข้าวไข่เจียวของเรานั่นเองนะคะ โอ้หมาต้องลองชิมข้าวแล้ว
Hello.
เดี๋ยวสิคะลูก
Hello, Mom.
มันต้องเอาน้ำมันออกนิดนึงหรือเปล่าน้ำมันเยอะเกินไปอ่ะมาว่านะ อย่าใกล้ตรงนี้นะมันร้อนนะลูก ยืนอยู่ตรงนั้นค่ะไม่ต้องลงค่ะ ยืนยืนยืน เดี๋ยวมาหาถ้วยมาใส่น้ำมันก่อนนะเนี่ย
No.
เดี๋ยวค่ะลูกลงก่อน
No.
หาลงก่อนนะคะ อย่าจับอันนี้นะอย่าจับเด็ดขาดนะ แล้วเราหาน้ำมันก่อนหาที่ใส่น้ำมันก่อนสิ
Oh,
เอ้ยมันมันแคบเหลือเกินเนาะ
Come by come.
อ่าเดี๋ยวมาขอน้ำมันขอน้ำมันออกก่อนนะคะเพราะว่าคาร่าใส่น้ำมันเยอะเกินไปนะคาร่าบอกว่า
Oh.
little bit คาร่าอยากทำเองแต่ก็เยอะเกินไปในความคิดของมาต้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใส่เยอะเดี๋ยวมันอ้วน อ้าวนะคะทีนี้เราจะเอาอันนี้เข้าใส่แล้วเนาะมันร้อนนะ อ่านะคะให้คาร่าเทเทไข่หรือว่าตักไข่ใช่ป่ะ เอาย่อลงหน่อยย่อลงหน่อยเพื่อนๆไม่เห็นเอออ่ะ อ่ะเอาเลย
เอาอ่ะ
เอาเออแล้วเรามาล็อกอยู่ นี่คาร่าคนตามสบายเลยป่ะเพราะว่าเป็นของคาร่ากินเนาะ
ถ้าคน
เดี๋ยวรอมันสักแป๊บนึงให้มันมันขึ้นกันนะ อืม เราจะใส่น้ำมันไม่เยอะเรากลัวอ้วนค่ะลูก ไปเลยแป๊บนึงนะคะ
ถ้าคน
อย่าเพิ่งคนคนตอนนี้ยังไม่ได้นะคะลูก อ่ะ
คนได้เหรอ
ได้ค่ะลูก คนอย่างนี้นะ คนเลยตามใจลูกเลยเคลียร์เคลียร์ด้านริมริมค่ะ เออ ตรงนี้ด้วยเออนะคะนั่นนั่น เราก็ลดไฟนะคะ เพราะมันร้อนอยู่แล้ว มาจะช่วยเอียง โอ้ลูกสาวมาเก่งจังเลยทำข้าวไข่เจียวเองก็ได้ละมันก็จะไม่เป็นแผ่นหรอกเนาะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราก็ปิดแก๊สได้ไอ้ปิดไอ้ไฟได้เลยนะคะ ไม่ได้ใช้แก๊สเยอรมันแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นปะ โอ้ยน้ำมันเหลือเยอะมากเลยน้ำมันร้อนๆเลย คาร่าเขาจะกินไม่หมดหรอกประมาณฟองเดียวแต่ว่าคาร่าคนเลย คนให้มันสุกๆนะคะ แต่ว่ามาม่ามาต้อยเห็นว่าไหนๆก็ทำแล้วเนี่ยเนาะ ทำให้มันสองฟองไปเลยใช่ปะลูกตักค่ะลูก เขาก็ยังไม่ถนัดหรอกเขายังเล็กอยู่
นี่
เขายังเล็กอยู่เราก็ต้องช่วย
เอาทำได้
ช่วยเขาสอนเขานะไข่เนี่ยประมาณนี้ก็ได้แล้ว คาร่าจะตักเองไหมคะ คาร่าตักใส่จานเองนะคะลูก อืมตักนะ ตักไหมอาย่อตัวลงสิ
อืม อืม
อืม
ยังมาดู
ตักอย่างนี้ค่ะลูก เดี๋ยวนะเอาครึ่งนึงก่อนเนาะเผื่อกินไม่หมดเนาะ คาราตัก อืมใส่เลย ว้าว ว้าว อืมเอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกเหรอ
เยอะแยะ
โอ้เยอะแยะเลยกินหมดไหมล่ะเนี่ย
อือฮึ
ตักยังไงหน้าเนี่ย
กูเข้ากูเข้าเลยปิดปิด
ข้าวที่เป็นบิดเอาไข่เยอะๆใช่เปล่า
ใช่กับมันนี่นะ
อืม
นี่ นี่
มาคาราเป็นคนตักลูก มามาตักให้นะคะแล้วก็วางอุ้ยมันเยอะมากเลยสงสัยจะกินไม่หมดสงสัยคนที่กินต่อจากคาร่าจะเป็นหมามาต้อยซะละมั้งใช่ปะ อ่า เดี๋ยวที่เหลือมาตักใส่อย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ
อืม
อ้าวอ่าลุกขึ้นก่อนค่ะลูก
ปูปูปู
อ่าคาร่าถือ
มิวมิว
ตอนนี้นะคะข้าวไข่เจียวนะคะฝีมือคาร่าใช่ไหมคะลูก ใช่ อ่ะเดี๋ยวกัน นี่นะคะข้าวไข่เจียวฝีมือคาร่านะไม่มีอะไรนะคะไข่กับซอส นะคะซอสอ่าแม็กกี้แค่นั้นเองนะคะ
มา มา มาสปริงเราก็จะทีวี
โอ้กินข้าวแล้วดูทีวียังค่ะต้องกินข้าวให้เสร็จก่อนนะคะลูกขา
ใช่ดูทีวีก็กินข้าว
เลอ
ใช่
โอ้เป็นอย่างนั้นเหรอโอเคมองกล้องค่ะลูก สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thailand เยอรมันและหมามาต้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทูต